สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้เราจะมาแกะของใหม่ครับ คือ Majorette Tune Up นะครับทุกคน ข้างในจะเป็นรถอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ มาดูกันเลยครับทุกคน โอ้โห เป็นแพ็คใหญ่พอสมควรนะ ด้านหน้าจะเป็นทรงสีแดงแปดเหลี่ยมครับ ตรงนี้จะเขียนว่า Majorette Tune Up 7 Surprise มีของเซอร์ไพรส์7อย่างเหมาะสำหรับ 5 ปีขึ้นไป Tune Your Car แล้วก็เป็นตัวล็อกตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นภาพ dot 1คันนะครับ ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดนะครับนี่ครับ Majorette รถ Tune Up รถ Tune Up คละแบบนะครับสำหรับเล่นหรือสะสมจะจำหน่ายในประเทศไทยเราก็เป็นบริษัท Majorette ประเทศไทยนะโอ้โหนะอ่ะมีรายละเอียดด้านข้างนะฝั่งนี้นะจะเป็นตัวชิปนะนี่ครับตัวชิปสีแดงแล้วก็ Open Here คือบริเวณที่ใช้เปิดครับ Find Ultra Rare ค้นหานะครับตัว Ultra Rare เนี่ยนี่นะโอ้โหโตโยต้า86 ซีรีส์1 18 แบบซีรีส์1แสดงว่าเดี๋ยวก็ต้องมีซีรีส์2ตามมาแน่ๆ <laughs> ตรงนี้ก็ Open Here นะ Collect ส่วนต่างๆนะครับนี่ครับ นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูครับกิจพยายามหาที่ส่องแล้วมันไม่มีที่ส่องครับทุกคนโอ้โหนะมาแกะกันเลยนี่มีรายละเอียดเพิ่มอีกนิดนึงตรงนี้เป็นส่วนของ license นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีรหัสนะนะส่วนนี้ก็ยังมีรหัสนะครับ BK 10290321นะมีรหัสนะครับแต่ไม่น่าจะมีผลเพราะเราก็รู้แล้วว่ารถในกลุ่มของซีรีส์1มีรถอันไหนบ้างนะครับอ่ะนะครับเอามาแกะดูเลยครับนะก็ใช้มีดกรีดเลยนะคัตเตอร์กรีดบริเวณนี้เดี๋ยวเขามีให้ open here แหมลืม <laughs> นะครับนี่ครับลอกบริเวณนี้นะตรงแถบเส้นเหลืองดำนะครับลายคาดเนี่ยดึงมาเลยนะครับทุกคนครับอ่ะดึงแล้วก็น่าจะเปิดได้แล้วครับนะในส่วนของด้านข้างนี้มันก็จะเป็นกระดาษครับทุกคนนี่นะเป็นกระดาษเหน็บอยู่นะ นะเป็นกระดาษเหน็บอยู่นะตรงนี้อ่ะ คลายล็อกตรงนี้ก่อนนะนะครับหมุนออก อึ๊บ หมุนออกได้ไหม อ่ะนี่ครับหลุดออกมาแล้วอ่ะ ชึบ ชึบอึ๊บรถน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะ นะครับ สองฝั่งด้านข้างน่าจะเป็นบริเวณที่ใส่อ c เซสซอรี่ต่างๆทั้ง7ชิ้นนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันมาดูรถว่า พี่กิตได้เป็น รถอะไรนะครับทุกคน นะ โอ้โหรถอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะอ่ะ18แบบไม่ทนคาเอามาลุ้นกันพี่กิตได้รถอะไรเนี่ย โอ้ยดูยากดูยากเอ้ยอะไรเนี่ยในสีมืดๆดูล้อ อุ้ยล้อแจมจะเป็นตัวไหนแบบนี้นะ ultra rare หรือเปล่าเป็นตัว ultra rare ไหมฟึบ เฮ้ย เฮ้ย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  อย่าบอกว่ากล่องแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหม ฟึบ เฮ้ย ห้องสีทองก็ต้องเป็น ultra rare ดิ ใช่ไหมทุกคน โตโยต้า86เนี่ย นะสีน้ำเงิน โอ้อะไรจะเฮงขนาดนี้ไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ยโตโยต้า GT 86นะ โอ้โห เป็น ultra rare หรือเปล่า ตัวสุดยอดน่ะ นะ เอาเปิดดูเปิดดู เนี่ยพี่กิตกลัวว่ามันจะเป็นตัวเนี่ย ultra rare นะ ใช่ไหมทุกคนเนี่ย นะ ตัวรถสีแดงฝากระโปรงดำนี่ด้านข้างมีโลโก้ Majorette Tune Up เนี่ย เฮ้ย ใช่ โอ้ยอะไรจะขนาดนี้โตโยต้า GT 86 ฮาชิโรคุ นี่นะ ultra rare The One นะครับ โอ้ย สุดยอด ยังสวย เอ้ย เปิดกล่องแรก ก็ได้ ultra rare โอ้ย อะไรจะขนาดนี้ โอ้โห ไม่รู้มาก่อนเลยนี่ครับ กล่องใส่นี่ก็เอามาเรียงกัน เอามาเรียงกันเป็นชั้นได้นะ โอ้ย เดี๋ยวเรามาดูตัวส่วนประกอบของ ultra rare นะ มันอยู่ในนี้นะครับ พี่กิตขออนุญาต ตัดเลยแล้วกันนะ แหกเลยแล้วกันนะ โอ้โห นี่เปิดมาเปิดมาอ่ะ ชิ้นส่วน ชิ้นส่วน โอ้โห เป็นยาง เป็นยางครับทุกคน เป็นยางเสริมนะ เป็นยางเสริมครับทุกคนนะ นี่ มียางเสริมให้ 4เส้นครับทุกคน มียางเสริมให้4เส้นนะ โอ้ นี่ในส่วนของสติกเกอร์ นี่ครับ สติกเกอร์นะเอาจะติดเบอร์แล้วจะติดอะไร Tune Up นะ นี่นะโอ้ยเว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 ้ย นะ แล้วก็ฝั่งนี้ อ่ะชิ้นส่วนน่าจะเป็นชิ้นส่วนเอาไว้แต่งตัว body แล้วครับ ทุกคนครับ นี่ใช่จริง ๆ ด้วยดู body ทองเนี่ยกรอบพลาสติกทองเนี่ย ตัวนี้คือ ultra rare ครับทุกคน โอ้โห อะไรจะเฮงขนาดนี้ครับทุกคน นะ เออ นี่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 นะ อ่ะ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ โบชัวนะครับ นี่เป็นส่วนของโบชัวแล้วด้านข้างตรงนี้ก็ จะเป็นชิปนะครับ ชิป นี่นะ หน้าตัวชิปก็บ่งบอกเลยว่า ultra rare โอ้ยนี่ครับโตโยต้า86ฮาชิโลโก ultra rare นะ นี่นะ มีแถบ Terrain 3 Speed 8 สไตล์9นะโอ้ย ultra rare สุดยอด เปิดกล่องแรกก็เฮงซะแล้วครับทุกคนอ่ะ เดี๋ยวมาลองประกอบดูซะหน่อยมันทำยังไงนะครับทุกคนนะ ชิ้นส่วนเนี่ย โอ้โห ไม่น่าจะยากนะอ่ะนี่ก็เอารถมา ประกอบเลยไหมเออนะครับ น่าจะเอาสวมเลยนะพี่กิตคิดว่าน่าจะ สวมเลยครับทุกคนนะ นี่เอาลงล็อกได้เรียบร้อยครับ ตรงกลางมันมีล็อกอยู่ครับทุกคนนี่ครับอู้ยังเท่ยังเท่นี่นะ โอ้เพิ่มสปอยเลอร์ขึ้นมาครับทุกคน อู้อย่างเท่เริ่มดุดันนะครับ เอายางมาใส่นะนี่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  โอ้โหนี่ล้อหลังนี่มันจะ สีแดงครับล้อหน้ามันจะออกสีทองทองอ่ะใส่ยางใส่ยางเพิ่มนี่ โอ้โห โอ้โหเพิ่มยาง นะ แต่งยางเพิ่มอึบแม่ อย่างแจมนะ นี่อ่ะ ฟืบ เอา <laughs> เอาแต่งล้อฟืบนะใส่ยางเข้าไป ปรับให้เข้าที่หน่อยนะ อ่ะเอาแบบรีบๆก่อนนะครับทุกคนครับนี่แล้วก็ แต่งล้อหน้า เนี่ยโอ้โหยังโหดดูดิครับออฟลึกนะ <laughs> อุ้ยโคตรเท่ครับทุกคนดูสิครับ โตโยต้า86ตัว ultra rare แล้วครับโอ้โหนี่มีโลโก้ Majorette Tune Up ตัวรถจะเป็นคันสีแดงข้างหลังดำนะฝากระโปรงนี่โอ้โห ฝากระโปรงดำซะด้วยนะโคตรเท่โคตรเท่เปิดได้ไหม ไม่ได้นะนี่แหละ ไฟหน้านี่จะเป็นออกสีส้มๆนะห้องโดยสารก็ออกสีส้มๆนะกระจกเนี่ยห้องโดยสารสีส้มพวงมาลัยซ้ายโคตรเท่ครับทุกคนนะแจ่มมากโตโยต้า86ตัว ultra rare แล้วครับทุกคนว้าว เปิดกล่องแรกก็ถือว่าเฮงเลยทีเดียวครับทุกคนได้ตัว ultra rare สุดยอดเลยครับนะไปจัดกันได้อยู่เซเว่นอีเลฟเว่นเห็นทางซิมว่าถอยแจ้งว่าวางจำหน่ายที่เซเว่นประมาณวันที่ 8 มิถุนายนนะราคา 195 บาทต่อกล่องครับทุกคนอย่างแจ่มนะครับรถแต่งได้โดยตัวคุณเองครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ